สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะสำหรับ episode นี้หวานขอพูดถึงจักรพรรดิผู้บริสุทธิ์เพียงพระองค์เดียวในประวัติศาสตร์จีนที่นักประวัติศาสตร์จีนยกย่องค่ะ บทความนี้ได้มาจากโซฮูนะคะ <laughs> เป็นฟอรัมประวัติศาสตร์ค่ะ น่าสนใจดีหวานชอบเข้าไปอ่านนะคะ ที่แบบว่านักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีของประเทศจีนเขาพูดถึงประเทศของเขาว่าอย่างไรกันบ้างนะคะเอาละค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะก็คือจักรพรรดิผู้บริสุทธิ์เพียงพระองค์เดียวในประวัติศาสตร์ในสายตาของพวกเขานั้น พวกเขายกย่องใครนะคะ ซึ่งก็เอาเป็นว่าในบรรดาจักรพรรดินะคะของสมัยของจีนโบราณเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจักรพรรดิที่โดดเด่นก็มีหลายๆท่านเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามที่คนนะคะคนที่เป็นนักประวัติศาสตร์จีนให้ความสำคัญนะก็จะประมาณ 4 ท่านเขาเขียนไว้นะคะ คือเขามักจะแบ่งตามความสามารถนะคะความสามารถส่วนตัวของพวกเขาที่พวกเขาตัดสินใจให้นะคะ ก็คือคนที่ 1 ก็ฉินซือหวงนะคะ ฉินซือหวงอิงเจิ้นค่ะ คนที่ 2 คือฮั่นอูตี้ คนที่ 3 ก็คือถังไท่จงหลี่ซื่อหมิน แล้วก็ท่านที่ 4 นะคะก็คือหมิงไท่จู่จูหยวนจางค่ะ ที่คู่ควรกับตำแหน่งจักรพรรดินิรันดร์กาลของประเทศจีนนะคะ โอเค น่าสนใจค่ะ จากนั้นบทความก็ได้พูดถึงนะคะ ปีต่อมาของเฉียนเย่ที่เกิดการละเลยปัญหาของทางราชสำนัก แล้วก็เรื่องของกฎหมายและเกิดการทุจริตมากมายนะคะของเหล่าขุนนางก็เขาก็ยกตัวอย่างว่าเนี่ยอย่างสถานการณ์เมื่อตอนที่จักรพรรดิหยงเจิ้นขึ้นครองบัลลังก์ในช่วงราชวงศ์ชิง ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่มีขนาดใหญ่อีกราชวงศ์หนึ่งของจีนก็คลังเงินนะคะ คือเงินในคลังก็มียอดคงเหลือเพียงแค่ไม่กี่ล้านตำลึงค่ะ ซึ่งณเวลานั้นสถานการณ์ทางการเงินของราชวงศ์ชิงก็คือพูดกันไม่เกินจริงก็คือมันใกล้จะล้มละลายไปแล้วนั่นเอง หากจักรพรรดิหยงเจิ้งนะคะ ไม่ขยันแล้วก็ตั้งใจเพียงพอเนี่ย ราชวงศ์ชิงก็คงจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ นี่ก็เป็นคำถามจากเหล่า นักประวัติศาสตร์ก็คือชื่นชมคนหนึ่งตำหนิคนหนึ่งชื่นชมคนหนึ่งประมาณนั้นนะคะ จากนั้นนะคะในความเป็นจริงเนี่ยในประวัติศาสตร์สมัยโบราณ เป็นเรื่องปกติมากที่ท่านคังซีก็จะละเลยรัฐบาลในปีต่อๆมาก็คือไม่ได้เข้มงวดอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าจักรพรรดิทั้งหมดที่มีชีวิตอยู่นานพอโดยพื้นฐานแล้วก็ต่อมานะคะ เมื่อระยะเวลามันยาวไปเขาก็จะละเลยเรื่องราวของราชสำนักก็เขาบอกว่าเป็นในข้าราชการเหล่าขุนนางในทุกๆระดับเลยนะคะ ที่ไม่ได้มีความคงเส้นคงวากับความตั้งใจทำงาน จากนั้นค่ะเขามียกตัวอย่างด้วยนะคะ อย่างเช่น หลี่หลงจื่อแล้วก็เสี่ยวเยี่ยนซึ่งพวกเขาขยันมากตอนที่พวกเขายังคงเป็นเด็กอยู่แต่ว่าในปีต่อๆมาพวกเขาก็โตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หลงระเริงในความสนุกสนานนะคะทำให้ละทิ้งแก่นสารที่เป็นทั้งเรื่องของการเมืองแล้วก็ละทิ้งเรื่องราวภารกิจของประเทศไปดังนั้นนะคะก็นำพาจุดจบมาให้ทั้งหลี่หลงจื่อแล้วก็เสี่ยวเยี่ยนเนี่ยไม่ดีนักค่ะในบทความก็ได้กล่าวนะคะโดยใช้กรณีเนี้ยที่แบบว่าพอข้าราชการตั้งแต่ตอนเด็กๆเริ่มขยันทำงานแต่ว่าพอต่อไปโตขึ้นเรื่อยๆแล้วหลงระเริงแล้วก็หละหลวมในการทำงานมาเปรียบเทียบนะคะกับการปกครองประเทศของจักรพรรดิด้วยนะคะว่าจักรพรรดิผู้มีอายุยืนยาวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะไม่ค่อยสนใจ <laughs> เรื่องของการงานเนี่ยหนักเท่ากับตอนที่เริ่มครองราชย์ใหม่ๆนะคะในปีต่อๆมาก็จะยิ่งน้อยลงน้อยลงแต่ว่าจักรพรรดิส่วนใหญ่แล้วก็สิ้นพระชนม์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์นั่นเองค่ะต่อให้อยากจะเฉื่อยแค่ไหนก็คงไม่มีโอกาสแล้วนะคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ฮ่องเต้ก็จะทำงานหนักแล้วก็รีบทำรีบตายประมาณนั้นอันนี้หวานต่อนะจ๊ะ <laughs> แน่นอนว่านะคะเอามาต่อที่บทความค่ะแน่นอนว่าไม่ใช่จักรพรรดินะคะที่มีชีวิตทุกคนที่จะแบบละเลยเรื่องของราชสำนักเรื่องของราชกิจในปีต่อไปหลังจากที่ครองราชย์เลยซึ่งในช่วงครองแรกใหม่ๆเนี่ยก็จะมีข้อยกเว้นนะคะเพราะว่าพวกเขาต้องทำงานหนักมากๆเลยแล้วก็จักรพรรดิที่ทำงานหนักแล้วก็มีความสามารถนะคะตลอดพระชนชีพก็ยกตัวอย่างเช่นจักรพรรดิเฉียนหลงค่ะก็ไม่เพียงแต่ไม่ละเลยการบริหารของพระองค์ในปีต่อๆมาหลังจากการครองราชย์เลยนะคะแต่ว่ายังคงฝึกฝนการบริหารงานแล้วก็คือพัฒนาตัวเองในการเป็นผู้บริหารที่ดีไปอีกนานกว่า3ปีนะคะหลังจากการที่ท่านสละราชสมบัติแล้วโอ้โหนี่ยาวเลยค่ะก็คือหลังจากสละราชสมบัติแล้วก็ยังคงแบบสนใจเรื่องงานอยู่นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็มีคำกล่าวนะคะในหมู่ของคนจีนว่าไม่มีอะไรแน่นอนแล้วก็ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบหลายคนนะคะคนจีนหลายคนก็คิดว่าท่านจักรพรรดิเฉียนหลงเป็นจักรพรรดิผู้เกียจคร้านมากๆโดยที่เขาได้นะคะได้ผลบุญจากมรดกที่ปู่แล้วก็บิดาทิ้งไว้ให้เขาจากนั้นเขาก็ชอบเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะตลอดชีวิตของเขาเลยคือเขาเป็นจักรพรรดินะคะบรรพบุรุษรุ่นที่2แล้วก็คือในราชวงศ์ของเขาต่อมานะคะอันที่จริงเนี่ยการตัดสินจากหอจดหมายเหตุที่พระราชวังของราชวงศ์ชิงทิ้งเอาไว้นะคะจริงๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยไม่ได้เป็นไปอย่างที่ข้อมูลที่คนจีนเขาพูดกันเพราะว่าในบันทึกนะคะเขียนไว้ว่าท่านจักรพรรดิเฉียนหลงนั้นเป็นผู้ที่ขยันมากๆโดยพื้นฐานแล้วเขาตื่นนอนตอนตี 5ทุกวันเพื่อที่จะทำงานเมื่อมีเรื่องเร่งด่วนที่ชายแดนเขาก็จะต้องรอจนกว่า รายงานตัวแล้วถึงแม้จะสายไปพักที่หลังนะคะก็คือเป็นลักษณะการทำงานของท่านเฉียนหลงที่มีความเที่ยงตรงแล้วก็อดทนมากๆนั่นเองค่ะแม้ว่าจักรพรรดิเฉียนหลงจะไม่ประสบความสำเร็จมากเท่ากับจักรพรรดิแห่งคือฉินนะคะหรือว่าฉินซีฮ่องเต้แล้วก็ฮั่นอู่ตี้ในช่วงรัชสมัยของเขาแต่ว่าความขยันหมั่นเพียรของเขาในช่วงหลายทศวรรษก็ยังคงน่าชื่นชมมากๆนั่นเองนอกจากนี้ในแง่ของชีวิตนะคะเฉียนหลงก็ยังเป็นคนที่มีวินัยในตนเองมากๆซึ่งอาจเป็นเหตุผลหลักว่าทำไมเขาจึงสามารถเป็นจักรพรรดิที่มีอายุยืนยาวที่สุดได้ค่ะนี้เมื่อมองดูจักรพรรดิของจีนโบราณไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิองค์เดียวจากยุคสมัยไม่ว่าจะเป็น ฉินหวงนะคะแล้วก็ฮั่นอู่ตี้หรือว่าจักรพรรดิโชเฉิงเช่นหลิวฉีแล้วก็หลี่จื่อเนี่ยก็ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีข้อบกพร่องทางบุคลิกภาพบางประการคือยังมีข้อตำหนิอยู่ข้อบกพร่องของคนเหล่านี้นะคะก็ถูกค้นพบแล้วก็ถูกบันทึกไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งชักนำพวกเขาให้ทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการทำลายชื่อเสียงของพวกเขาเองในระหว่างที่พวกเขายังดำรงตำแหน่งจักรพรรดิอยู่นะคะเขาก็ยกตัวอย่างเช่นฉินซือหวงคือเขาไม่เพียงแต่มีบุคลิกที่ดูแล้วดีในการแสวงหามีความสามารถความกระตือรือร้นนะคะแล้วก็การแก้ไขข้อผิดพลาดคือเขาเป็นคนที่เก่งสำหรับฉินซือหวงแต่ข้อบกพร่องของฉินซือหวงก็คือความไร้ความปราณีโหดหาร้ายแล้วก็มีความน่าสงสัยอยู่ตลอดเวลาอย่างไรก็ตามก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาเป็นจักรพรรดิผู้กล้าหาญแล้วก็ทรงพลังทรงอำนาจอย่างแท้จริงเมื่อเขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาสามารถปราบปราม รวบรวมทั้ง6อาณาจักรได้ด้วยตัวเขาเองนะคะก็คือเขาเป็นผู้บัญชาการแต่หลังจากการสิ้นพระชนม์แล้วราชวงศ์ฉินซึ่งก่อตั้งโดยเขาขึ้นมาเนี่ยก็ได้พังทลายลงอย่างรวดเร็วเหตุผลสำคัญประการหนึ่งก็คือการปกครองของเขานั้นน่ะมันโหดเหี้ยมเกินไป ในบรรดาจักรพรรดิเหล่านั้นในสมัยโบราณตราบใดที่พวกเขายังมีชื่อเสียงอยู่บ้างเนี่ยพวกเขาก็จะมีรอยเปื้อนอยู่บ้างไม่ได้ขาวสะอาดแม้แต่จักรพรรดิเหวินแห่งราชวงศ์ซุยหยางเจี้ยนซึ่งได้รับการยกย่องอย่างสูงจากนักประวัติศาสตร์ก็มีตำหนิมากมายตามร่างกายเช่นคือตามร่างกายหมายถึงการกระทำของเขานะคะเช่นเขาไปยึดดินแดนของหลานชายแล้วก็สังหารกษัตริย์ของอี้เหวินก็คือสังหารในช่วงนั้นน่าจะเป็นตำแหน่งอ๋องนะคะอ๋องอี้เหวินในปีถัดมาเขาก็กลายเป็นวีรบุรุษที่น่าสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการสังหารมากที่สุดมีเครื่องหมายคำถามเต็มไปหมดเลยนะคะสำหรับผู้คน ต่อมานะคะเขาก็ยังไปเชื่อนะคะคำพูดของคนอื่นที่จะให้ไล่หยางยงนะคะซึ่งเป็นองค์ชายเนี่ยออกไปก็เป็นรัชทายาทนะออกไปนะคะแล้วก็เปลี่ยนมงกุฎราชกุมารวางรากฐานของการปราบปรามประเทศก็คือเปลี่ยนรัชทายาทใหม่ด้วยค่ะในประวัติศาสตร์สมัยโบราณนะคะก็น่าจะมีเอาละก็มาเข้าแล้วนะคะว่าใครเป็นคนที่พวกเขาเนี่ยคิดว่าโอ้โหเป็นจักรพรรดิที่ใสสะอาดสีขาวนะคะก็คือโจซื่อจงชายลงคนนั้นเท่านั้นที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นจักรพรรดิองค์เดียวที่ไม่มีตำหนิแม้แต่นักวิชาการฝีปากกล้าในสมัยนั้นก็ยังไม่มีใครวิพากษ์วิจารณ์เขาไม่ดีมานับเป็นพันปีแล้วนะคะและนักประวัติศาสตร์จีนต่างยกย่องเขาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดโดยยกย่องว่าเขาเป็นวีรบุรุษผู้กล้าแห่งยุคค่ะบุคลิกของชายคนนี้นะเป็นคนเรียบง่ายมากๆหวานเน้นอีกทีนะคะท่านนี้คือโจซื่อจงชายรงก็เขาเป็นคนที่เรียนรู้เก่งแล้วก็รู้จักวิธีการใช้คนการเคลื่อนย้ายคนไม่ว่าจะปฏิบัติต่อประชาชนทั่วไปหรือว่าขุนนางเหล่ารัฐมนตรีคือเขาจะเป็นคนที่จริงใจมากๆครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยตั้งความทะเยอทะยานที่จะมีความสำรวจใต้หล้าใน10ปีให้ครบหมดคือสำรวจโลกนี้นะคะแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนให้ได้เยอะๆภายในระยะเวลา10ปีและนำสันติสุขมานะคะมาสู่ตลอดรัชกาลที่เขา เป็นรัชสมัยของพระองค์คือพระองค์ทรงคัดเลือกผู้พลัดถิ่นแล้วก็มีการลดภาษีแก้ไขพินัยกรรมมีการ มีวัฒนธรรมที่เจริญไม่ว่าจะเป็นดนตรี กฎหมายอาญาทุกอย่างนะคะเกิดการพัฒนาขึ้นทำให้ราชวงศ์หลังราชวงศ์โจมีความชัดเจนทางการเมืองแล้วก็ประชาชนเจริญรุ่งเรืองเศรษฐกิจของที่ราบตอนกลางนะคะก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมา แม้ว่านะคะชายหลงจะไม่ได้อยู่ในอำนาจมาเป็นเวลานานแต่เขาก็ถือได้ว่าเป็นปราชญ์ด้วยนะคะเป็นฮ่องเต้ที่เป็นปราชญ์แล้วก็แม้แต่อย่างที่หวานเล่าไปว่าแปลมาจากบทความว่ามีนักประวัติศาสตร์แล้วก็ขุนนางฝีปากกล้าทั้งหลายก็ไม่เคยมีใครตำหนิการกระทำของเขาได้เลยไม่มีจุดไหนที่จะเอามาตำหนิได้เลยนะคะแม้แต่ซือหม่ากวงที่พูดจาแข็งกร้าวมาโดยตลอดเนี่ยยังกล่าวเมื่อมีคนไปให้เขาประเมินชายหลงนะคะว่าถ้าโจซื่อจงเขาเป็นคนใจดีเพราะฉะนั้นก็คือนี่เป็นคำพูดของซือหม่ากวงนะคะที่บอกว่าเนี่ยโจซื่อจงเขาเป็นคนดีถ้าพูดถึงเขาเนี่ยเขาไม่ได้รักตัวเองแต่เขารักประชาชนนะคะถ้าโจซื่อจงก็สามารถที่จะพูดได้ชัดเจนนั่นเองแต่น่าเสียดายค่ะที่เขานะคะก็สิ้นพระชนม์ละด้วยอาการป่วยเมื่ออายุได้เพียง39ปีเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าก็ครองราชย์อยู่ได้ไม่นานค่ะ ก็ถ้าเกิดนานกว่านี้นะคะ แล้วก็มีคุณงามความดีคือเป็นผลงานเยอะกว่านี้เนี่ย ก็คงจะมีบันทึกเรื่องราวไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์จีนมากขึ้นไปอีกนะคะ แต่นี่ก็ท่านมีอายุได้แค่เพียงแค่ 39 ปีคือสูงสุดแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ หวานก็หวังว่าทุกท่านก็คงจะเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่หวานแปลแล้วก็เล่ามาให้ฟังนะคะ <laughs> ก็เรื่องราวนะคะ มันก็จะอยู่บนฟอรัมเนี่ยโอ้ยมีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเนี่ยโอ้ยคืนนี้ไม่รู้หวานจะได้นอนกี่โมงนะคะอ่านแล้วมันก็เพลินไปเรื่อยๆเลยค่ะเอาละค่ะหวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ หวานลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ